นับวันยิ่งอ่อนล้า มองหาใครไม่มี
ทั้งปีมันมีแต่ผิดหวัง
ฝ่าฟันมาตั้งนาน
แม่ตอนนี้ฟ้าได้
ไม่ได้เห็น เป็นดังหวัง
ไป หาพ่อหาแม่บ้างไหม
ใจ
ไปตลอด
ไรพลังจะก้าวเดิ
ไม่แล้วตอนนี้พ่อกับแม่เราอยู่ด้วยกันหรือว่าเลิกกัน
น
เลิกกัน
เลิกกันแล้วอ่ะเอาพ่ออยู่ที่ไหนอะครับ
เรื่องวัวไม่ทันหาย
พ่ออยู่ ด้านหน้าค่ะ
นานาสาวแล้วแม่ล่ะ
เรื่องควายก็เข้ามา
แม่ไปกรุงเทพ
เหรอเอาอย่างนี้แม่อยู่กรุงเทพจะเจอแม่ยังไงอ่ะ
มีแต่วุ่นวา
ก็เปิดกล้องดูกัน
อ๋อเขาช่วยอะไรเรามั่งไหมเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ย แต่หากยอมแพ้ไป
ให้วันเกิดให้อะไร
คนแพ้ ได้อะไร
ตาม
สู้ไปเพื่อเลือกทางที่ก้าวเดิน
ตอนที่แม่ช่วยได้ใช่ไหมแม่เขาทำงานอะไรอะ เหรอ
เดินต่อไป
ขออนุญาตนะครับ
อย่ายอมแพ้โชคชะตา
ขออนุญาตเนาะ
แม้ปัญหาจะมากมาย
อ่าไอ้นี่ตัวน่ากลัวพี่ถ้าพี่เข้ามาพี่เจอไอ้นี่แน่นอน
ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่อีกสักครั้ง อย่าไปท้อ
พอดีเข้ามาช่วยเหลือครับ
วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมให้ได้ บอกใจของเรา ให้สู้ต่อ สิ่งที่หวังมันคงไม่นานจนเกินรอ แค่เราไม่ท้อใจ ก้าวผ่านวันนี้ไป เพื่อวันพรุ่งนี้
เจ็บช้ำสักเท่าไร จะทุกข์สักแค่ไหน ฝันร้ายมันคงไม่จีรัง
จะล้มลุกคลุกคลานแบกฝันให้ถึงฝั่ง
แค่อยาก
พี่ปามี่เป็นไงบ้างครับนะ เหรอแล้วปกติเวลาเขามาทำเนี่ยเขามาทำตั้งแต่กี่โมงครับ4 โมงเช้า4 โมงเช้าเลิก4 ทุ่ม4 ทุ่มช่วงนี้นี่เขาล้างจานอย่างเดียวเหรอฮะหรือว่าทำอย่างอื่นด้วย
ไม่ก็ช่วย
อ๋อ เอาแล้วพี่ไปเอามาทำงานได้ไง
วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมให้ได้ ใจ
อ๋อ
ของเรา ให้สู้ต่อ สิ่งที่หวังมันคงไม่นานจนเกินรอ แค่เราไม่ท้อใจ ก้าวผ่านวันนี้ไปเพื่อวันพรุ่งนี้
แล้ว
จะเป็นคนยอมแพ้โชคชะตา
ไอ้ทุน 4,000ที่ได้ไปแล้วมันช่วยอะไรหนูได้บ้างเนี่ย
เยอะแยะ
เยอะแยะเลยเหรอส่วนใหญ่เป็นอะไร
ภาษาเพราะว่า อยากเป็นเสื้อผงเสื้อผ้า
เหรอ แล้วตอนนี้เรียนกศนอยู่ไหม กำลังใช่ไหม แล้วถ้ามีโอกาสจะเรียนไหม
ถ้ามีก็เรียน
วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมให้ได้ บอกใจของเรา ให้สู้ต่อ สิ่งที่หวังมันคงไม่นานจนเกินรอ แค่เราไม่ท้อใจ ก้าวผ่านวันนี้ไป วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมให้ได้ บอกใจของเรา
แม่สมมุติว่าโครงการเนี้ยเขายังทำต่อไปเนี่ยแล้วอยากจะให้เขาช่วยอะไรนอกเหนือจาก
ให้สู้ ต่อ สิ่งที่หวังมัน
เขาช่วยเงิน
คงไม่นานจนเกินรอ
ฮะ
แค่เราไม่ท้อใจ
อยากช่วยทุนการศึกษาเรียนต่ออะไรไหม
ก้าวผ่านวันนี้ไป
เหรอ อยู่กับใครอยู่กับพ่อแม่อยู่กับ
เพื่อวันพรุ่งนี้
พ่อแม่ อยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ยังเขาเลิกกันไหมหรือว่า เลิกกันเหรอ เหรอ โอเค ขยันทำงานเนาะ ขอบคุณครับ